สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel ในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ชาวลัคนาราศีกรกฎในช่วงของวันที่ 18 ถึงวันที่ 30 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2565 ในเรื่องของการเงินการงานและความรัก แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarpharchannel ด้วยนะคะ ทุกๆวันอาทิตย์นะคะ เวลาประมาณ1 ทุ่มตรงค่ะจิราก็จะมีการไลฟ์สดนะคะ เพื่อท่านผู้ชมท่านใดที่มีปัญหาก็สามารถโทรเข้ามาถามในปัญหาของท่านได้ แต่ในตรงจุดนี้นะคะ ท่านผู้ชมจะต้องทราบวันที่เกิด เดือนที่เกิด ปีพศที่เกิด และเวลาเกิดที่แน่นอนค่ะจิราก็จะผูกดวงวางลัคนาของท่าน แล้วก็พยากรณ์จากดวงชะตาของท่านเลยนะคะ แต่สงวนสิทธิ์1ท่านต่อ1คำถามค่ะ เอาละค่ะเราก็เข้ามาดูกันเลยนะคะ ว่าชาวลัคนาราศีกรกฎในช่วงระยะเวลานี้จะเป็นอย่างไรบ้าง อันดับแรกนี้นะคะ จิราก็จะขอพยากรณ์ในเรื่องของการเงินก่อนเลยนะคะ จะเห็นได้ว่าชาวลัคนาราศีกรกฎนั้นมีดาวการเงินก็คือดาวพระอาทิตย์ค่ะ ดาวพระอาทิตย์นะคะเขาจะโคจรไปตามปกติเขานะคะ ไม่มีเกณฑ์นะคะจะโคจรถอยหลังเดินหน้าหรืออะไรไม่มีนะคะเขาก็จะเดินไปตามจังหวะจักโคนของเขาอย่างสม่ำเสมอ เพราะฉะนั้นการเงินของชาวลัคนาราศีกรกฎมักจะมีเข้ามาแบบต่อเนื่องอย่างสม่ำเสมอ การเงินของท่านก็มักจะออกมาในลักษณะเป็นเงินเดือนประจำอะไรทำนองนี้นะคะ และในตรงจุดนี้ก็จะเห็นได้ว่าช่วงระยะเวลานี้นะคะ ดาวการเงินก็โคจรนะคะอยู่ที่ภพเรือนที่ดีก็จริงนะคะ แต่เขาได้ตำแหน่งเป็นนิดก็อาจจะได้บ้างค่ะ แต่ไม่ได้มากเท่าที่ควรนั่นเองนะคะ และก็จะเห็นได้ว่าในตรงจุดนี้มีทั้งดาวพระพุธดาวพระศุกร์ซึ่งมีความหมายนะคะในเรื่องของสังคมคนรอบข้าง มีความหมายถึงเรื่องของโชคลาภเข้ามาอยู่ตรงนี้ด้วย เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีกรกฎในช่วงระยะเวลาตั้งแต่วันที่ 18 ถึงวันที่ 31 ตุลาคมนั้น ท่านก็มีเกณฑ์นะคะ ได้โชคได้ลาภเกี่ยวกับเรื่องภายในครอบครัวของท่าน บางท่านก็อาจจะได้อะไรมานะคะ เข้ามาในครอบครัวอาจจะซื้อของเข้าบ้าน หรือบางท่านก็อาจจะได้ของมีค่าอย่างนี้ก็เป็นไปได้นะคะ ในเรื่องอันดับต่อไปเราก็จะมาดูในเรื่องการงานของท่านนะคะ ชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ มีดาวการงานก็คือดาวพระอังคารค่ะ ในช่วงระยะเวลานี้ก็โคจรนะคะ ไปอยู่ในเรือนวินาศ เพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้บางท่านก็อาจจะมีงานที่แผ่วเบาบ้างนะคะ บางท่านก็มีเกณฑ์ออกจากงานก็เป็นไปได้ หรือบางท่านนะคะ การงานของท่านมีเกณฑ์การโยกย้ายไปอยู่ต่างถิ่นต่างอำเภอ อย่างนี้ก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกัน หรือในช่วงระยะเวลานี้นะคะ บางท่านก็อาจจะมีการจับงานที่เกี่ยวกับอยู่เบื้องหลังของคนอื่นเข้าไปเป็นที่ปรึกษาไปทำงานโดยไม่มีหน้าร้านนั่นเอง และก็จะเห็นได้ว่าในภพการงานนั้นมีดาวพระราหูค่ะ โคจรมาอยู่นะคะ แล้วดาวดวงนี้ก็จะอยู่ในตรงจุดนี้ประมาณ1ปีครึ่ง เพราะฉะนั้นช่วงตั้งแต่วันที่ 30 มีนาคมปี 65 ไปจนถึงกรกฎาคมปี 66 นั้น ท่านผู้ชมชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ มักจะมีงานเยอะมากนะคะ งานที่เข้ามาแต่ละชิ้นแต่ละอันนะคะ มักจะนำมาซึ่งชื่อเสียงและเกียรติยศของท่าน ขอให้ท่านมีความอดทนมุมานะนะคะ ท่านก็จะประสบความสำเร็จไม่ว่าท่านจะจับงานอะไรนะคะ ก็ขอให้ทำไปให้สุดๆค่ะทำไปสุดความสามารถของท่านนะคะ ท่านก็จะประสบความสำเร็จและมีเกณฑ์นะคะ จะได้ชื่อเสียงในตรงจุดนี้ด้วยนะคะ บางท่านที่ทำงานในบริษัทห้างร้านต่างๆ ก็มีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนั่นเองนะคะ การเงินและการงานเราก็พูดไปแล้วนะคะ อันดับต่อไปเราก็จะมาพูดถึงความรักและความผูกพันค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ มีดาวคู่ครองคือดาวพระเสาร์ซึ่งดาวพระเสาร์ดวงนี้นะคะ ก็โคจรมาได้ตำแหน่งที่เด่นดีมากๆนะคะ ตั้งแต่ปลายเดือนธันวาคมของปี 63 แล้วนะคะ 64 65 เขาก็ยังอยู่ตรงจุดนี้ และก่อนหน้านี้นะคะ 2-3 เดือน ดาวดวงนี้ก็มีเกณฑ์การโคจรถอยหลัง เพราะฉะนั้นก่อนหน้านี้นะคะ ในเรื่องของความรักและความผูกพันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหุ้นส่วนหรือเพศตรงกันข้าม มักจะมาทำให้ท่านรู้สึกไม่สบายใจกลุ้มอกกลุ้มใจนั่นเองค่ะแต่ในช่วงระยะเวลาวันที่ 18-30 ตุลาคมนี้ ดาวดวงนี้นะคะ เดินไปตามปกติของเขาแล้วนะคะ ไม่มีปัญหาอะไรมากมายแล้วค่ะ เพียงแต่ว่านะคะ ในตรงจุดนี้ในเรื่องของความรักความผูกพันก็จะต้องประคับประคองกันไปให้ได้ดีที่สุดนะคะ คำพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะ เป็นเพียงการนำเอาลัคนาราศีกรกฎมาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้ ท่านผู้ชมก็ควรจะนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้นะคะ ไปปรับกับชีวิตของท่านให้เกิดประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะ ถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ